สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ การได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์ เป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ถ้าเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว ความชอบธรรมของเรานั้นเท่ากับพระเยซูคริสต์ เพราะเราได้รับความชอบธรรมของพระองค์เป็นของขวัญผ่านความเชื่อในพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าเราได้รับการทำให้เป็นคนชอบธรรมผ่านความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 22 ถึง 26 ได้บอกว่า ความชอบธรรมจากพระเจ้านี้ผ่านมาทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ไปถึงคนทั้งปวงที่เชื่อ ไม่มีข้อแตกต่างกัน เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระเกียรติสิริของพระเจ้า และโดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์ทรงนับว่าพวกเขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า ด้วยการที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่พวกเขา พระเจ้าทรงให้พระเยซูเป็นเครื่องบูชาลบบาปแก่ผู้ที่มีความเชื่อในพระโลหิตของพระเยซู พระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้เพื่อสำแดงความยุติธรรมของพระองค์ เพราะโดยความอดกลั้นพระทัย พระองค์จึงไม่ได้ทรงลงโทษบาปที่ทำไปก่อนหน้านั้น พระองค์ทรงกระทำเช่นนี้เพื่อสำแดงความยุติธรรมของพระองค์ในกาลปัจจุบัน เพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นผู้เที่ยงธรรม และเป็นผู้ที่ให้บรรดาคนที่มีความเชื่อในพระเยซูถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมด้วย และพระองค์ได้กลายเป็นความชอบธรรมของเรา ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 30 ถึง 31 ได้บอกว่า เพราะพระองค์ท่านจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าเพื่อเรา นั่นคือทรงเป็นความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ และการไถ่ของเรา ฉะนั้นจึงเป็นไปตามที่เขียนไว้ว่า ผู้ที่อวดจงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราเชื่อในพระเยซู เราได้รับการนับถือว่าเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะการกระทำของเรา แต่เพราะการกระทำที่สมบูรณ์แบบของพระเยซู ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 21 ได้บอกว่า พระเจ้าทรงกระทำพระองค์ผู้ปราศจากบาปให้เป็นบาปเพื่อเรา เพื่อในพระองค์เราจะกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า การที่เราได้รับความชอบธรรมนี้หมายความว่าเราอยู่ในสถานะที่ถูกต้องกับพระเจ้าเสมอ เราบริสุทธิ์ดีพร้อมอยู่เสมอ ไม่มีบาปใดๆมากีดขวางความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้เลย และไม่มีสิ่งใดที่สามารถแยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้ เราได้รับการยอมรับและเป็นลูกที่รักในพระคริสต์ และนี่คือความจริงที่ยั่งยืนที่เราสามารถวางใจได้ในทุกวันจนถึงนิรันดร์ พระเจ้าอวยพรครับ